มาถึงคลิป อี พี ที่สี่ในการไปเอาบุญยอดห้วยที่บริเวณศาลปู่ตาห้วยสารนะครับ คลิปนี้ก็พ่อครัวแม่ครัวก็กำลังเล็งมืออยู่นะครับกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมกับข้าวกับน้ำไปถวายเพลพระนะครับ มือจุดบั้งไฟเขากับน้ำยังจังเลยครับพี่น้องครับเลี้ยงบั้งขึ้นเลย จุดไล่ๆกันเลยนะครับ โอ้ยมาตั้งแต่เนี่ยครับพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างงามอีหลีนะครับอยากให้พี่น้องเขามาเห็นบรรยากาศอีหลีนะครับพี่น้องครับ
ไปทางไหนวะคือบ่เห็นวะ
นี่กับแม่ครัวนะครับกำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำ เมนูเด็ดเขากับส้มตำนี่แหละครับส้มตำเริ่มตำออกมาแล้วเบิ้งนะครับพี่น้องเป็นตาแซ่บ หอมปลาร้าห่วยๆเลยครับพี่น้องครับผมก็เริ่มรู้สึกว่าหิวข้าวแล้วนะครับมื้อเช้ากินข้าวได้น้อยเดียวก็ออกเดินทางมาเลยนะครับ
ทานความ
พ่อตาจอยแล้วก็มาเฮ็ดทานพร้อมนะครับก็คือซื้อลูกอมมาให้พ่อแม่พี่น้องมาแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ
ทานฮ้อน คือที่ได้หลายกว่าหมู่อยู่ แล้วก่อนครับ
แก้เมื่อยนะครับเอาไปอมแก้เมื่อย
โฆษณาไปน้ำนะคร
ผู้ใดัเป็นเบาหวานหน่อยเบาหวานหลายก็พอได้ห้องท้องนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงมะม่วงสุกก็กำลังแม่ครัวกำลังปาดมะม่วงอยู่นะครับห้องท้องไปพร้อม
บ
เบิ่งยำรวมมิตรถาดนี่นะครับพี่น้องครับถาดมันใหญ่หนึ่ง เป็นตาแซ่บตาแซ่บนะครับพี่น้องครับยำรวมมิตรรสเด็ดเดี๋ยวต้องลองแล้วนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งส้มตำโคกนี่ครับอันนี้ครับหอมมือห้วย ยั่วอีหลีนะครับพี่น้องครับเทบัวออกไปโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเพิ่นว่ากินข้าวอยู่ทงอยู่ท่าหรือว่าอยู่น้ำปลานะครับมันแซ่บนะครับพี่น้องครับโอ้ยอยากข้าวเหนียวคำใหญ่ๆไปคุยเบิ่งจากบัวบักตูมเนี่ยครับพี่น้องครับมันคือเป็นตาแซ่บแต่ส้มตำโคกนี้ไหม ย่างมาถึงฝั่งนี้มีหอดมือวางระเบิดครับอันนี้ครับ กำลังเงียบๆได้ยินเสียงดังปังด้วยโอ้ยตกใจเลยครับพี่น้องเอ้ยตื่นยุบเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับพี่น้องครับส้มตำก็เสร็จเรียบร้อยกับข้าวกับน้ำก็เสร็จเรียบร้อยคุณยายเพี้ยนก็ซิมเบิงยกโป้ยเลยครับพี่น้องครับแถมซ้อนพร้อมแถมหมดพระถาด โอ้ยยำไหนที่ได้กินว่าหิวข้าวแห้งแล้วนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิป อี พี ที่สี่นะครับผมขอจบไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามใน อี พี ที่ห้าต่อขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเขานะครับที่เข้ามารับชมรับฟังซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจลูกหลานเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ